ไอ้เหี้ยหลังจากเล่นบั๊กแมทที่แล้วแม่งเอาเลยกูเอาเลย
อย่าเพิ่งนะกูไปเตรียมของก่อน
เออพวกมึงอย่ารีบกดคุยกับวิทยุนะเว้ย
คุยเลย
ไอ้มึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คุยเลย
ไม่ทันละ
ไปเอาไฟฉายอะไรก่อนดิใจเย็นใจเย็น
ไอ้มอสมันนี่แล้ว
อะไรนะ
เอาไฟฉายก่อนดิใจเย็น
ไม่มันก็ยังอยู่อย่างนั้นเพราะยังไงเราจับบันไดกับไม้ไม่ได้
มากูจะไปเอาไฟฉายไอ้โง่
กว่ามันจะคุยเสร็จก็อีกนานนะเพื่อน
ไปใครจะเอาประแจไปเปล่า
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะจะคุยแล้วเปล่า
ประแจ
อ๋อ
มันหยิบกันเองเลยกูกดไม่เป็น ไฟฉายมีก้อนสองก้อนอะถ่านไฟฉายสอง
ประแจทำอะไรได้อ่ะ
ก็ไปซ่อมไฟนั่นไง
ไปเลย
เออกูก็ซ่อมไม่เป็น
มันต้องคลิกคลิกสุ่มมั้งลองดูคลิกสุ่มสายลองดูเอา
เอาเลยเต
ไปตรงไหนวะ
ซ่อมไฟไง
เดี๋ยวกูพาไปดูเดี๋ยวกูพาไปดูกูจะกดแล้วนะ
มา
กูกด skip แล้วนะ
อ่ากู
เอาละ
กูโบ๊ะ
เริ่มละ
โบ๊ะ
เอาละไอเตเอามันโอเคมันอยู่หน้าบ้านมานั่นน่ะไอกล่องไฟนั่นน่ะเห็นกล่องไฟปะ
โบ๊ะ
อ่าเห็น
เออนั่นแหละ
กูโบ๊ะ
ยังไม่เติมน้ำมันเลยเฮียกว่าจะไอ้นี่
กูโบ๊ะ
มึงมาผัดเอาไม้กูวะ
กูโบ๊ะ
ไปเอาไม้มากูเติมไวกูเติมไวเลย กูเติมไวเลย
กูโบ๊ะ
ไปไป
เหลือไม้ไว้สองนะ
กูโบ๊ะ กูโบ๊ะ
วิสีแดงงี้ก็ดูง่ายดิหรือเปล่าวะดูมันจะมองยากเลย
ไม่หรอก
ว่าใหม่
ไม้นี่ก็เก็บวางไว้เงี้ยไอ้ตู้อะก็เปิดไว้เผื่อเราไว้หลบไฟฉายไอ้ก้อนไฟฉายเก็บกันยังอะเห็นอยู่ข้างบนอยู่สองอันอะ
เก็บแล้ว
เก็บไปด้านหนึ่ง
เก็บแล้ว
กูโบ๊ะทุกหน้าต่างละ
บอสไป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  กูค่อยออกมาซ่อมปะมึงอ่ะไปเติมน้ำมัน
เรียบร้อยกูแคมป์
แล้วไม้นี่เหลือไว้ทำไมเนี่ยแป๊บนะ มึงเหลือไม้ไว้ทำไม
ถ้ายังไม่ขึ้นกูขออนุญาตไปปิ้งขนมปังกิน
อ่าโอเคอัดไปอยู่ข้างบนไอ้เตอยู่ข้างล่าง
เออ
แค่นั้นแหละเดี๋ยวกูอยู่ข้างนอกให้
เดี๋ยวกูรอซ่อมนั่นไฟอ่ะ
เอ้ยอย่าบอกนะว่าบัตรมูลมาปุ๊บแบบ ยังไม่ถึงที่คือเริ่มมาเลยอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่รู้อ่ะนี่ไม่รู้เลยกลัวก็ไม่น่าหีขนาดนั้นมั้ง
ไม่คิดว่าใหม่นะ
เวลาหรือว่าเวลามันจะลดช้าลง
เออหรือมันจะนานขึ้นหรือผีจะดุขึ้นหรือมันจะมาเร็วขึ้น
โอ้โหคิดอย่างนั้นอ่ะบักแดกเออหมดเลย
เรียบร้อย
เออถ้าสมมติไฟมันไอ้นี่แล้วบอกกูแล้วกันกูไปรอซ่อม
เตมอย่าเพิ่งไปปิ้งขนมปัง
ไม่กูกำลังดูอยู่
กูได้ยินเสียงอะไรวะ
ปิ้งขนมปังมากๆไม่ดีเลยเว้ยอาจจะเป็นขนมปังที่ดูดีอะแต่กินมากๆไม่ดี
ทำไม ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อืมก็มันไม่ดีอะเชื่อกูเถอะ
กูเชื่อ
ขนาด
กูเชื่อ
กินเนี่ยนมมาก
โบมืดแล้วฮะ
เริ่มมองอะไรไม่เห็นแล้วอ่ะ
ๆไปละ เปิดประตูหน้าบ้านไปด้วยเปิดประตูบ้านไปด้วย
มาเหรอ เปิดแล้ว
โอเคพร้อม
โอเคมา
ดูให้ได้ดูให้ได้ดูให้ไว เฮ้ย
เฮ้ยตรงไหน
ได้ไปแล้ว อ้าวบั๊กอีกแล้วเหรอ
เอาจริงไหมเนี่ย
เฮ้ย บั๊กอีกแล้วเหรอ
อ่ะอย่างนี้ก็สวยดิ
อ้าว
แล้วมันตาแดงอ่ะแล้วยังไงอ่ะ
เฮ้ยจะอยู่ตรง
ดูนี่นะ ดูนี่ออกเลยออกจากบ้าน
แล้วทำไงอ่ะ
เดี๋ยวจะไง
เดี๋ยวกูไปเติมออกซิเจนฮะ
เจ
จ้องหน้าไว้เดินออกซิเจนนะโอ้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอง่ายจังวะ
เออดีเว้ย
อัดใหม่อัดคลิปใหม่อีกรอบเลย
<laughs>
ไปหา map ดอป่ะ ไปเล่น
แมปดอ
map ดอป่ะ
<laughs> ไปดูช่องฝรั่งช่องคนไทยคนไหนเขาเล่นยักษ์ยาเจอพวกกูเหี้ย
เออมึงอัดโอ้ยเฮียน่าจะอัดแบบว่าผมวิธีชนะบัตรมูนะครับ
เออวิธีชนะบัตรมูลนะ
มาดูในนี้แบบเป็นแบบเหมือนคลิปเบสอะคลิปเบสอะอะไรเงี้ย
ครับ วิธีชนะบัตรมูล Resident Masker ไอ้ <laughs> แม่งโผล่มายืนจ้องเลยแข่ง
เออ บัก
เข้ามาแม่งก็โดน
จ้องตา
เข้ามาก็โดนล็อกขาเลยเนี่ย
เออนี่ไง
กูก่อนหน้าต่างปุ๊บกูปิดผนึกเลย
ไม่เห็นยากเลยวะ
นี่อ่ะบัตรมูล
มึง
Resident Masker
เขาแล้วเขาจะพิมพ์ด่ามึงเว้ยมึงเป็นยาอ่อนหรือเปล่า
<laughs>
กูเล่นแทบตายมึงเล่นกันแป๊บเดียวเองนะ
ก็พี่ทำบักมันเป็นไงพวกโง่
เออ
เดี๋ยวโอ้โห
พวกกูพวกเล่นบาร์ไอ้เหี้ย
มันบักเอง
นี่ไฟใช้เข้าเลย
ไม่เกี่ยวกับพวกเราไอ้เหี้ย เราแค่เล่นตามวิธีของเราเว้ย
เออเราเป็นพวกเก่งแต่ประกับบั๊กอ่ะเอออ่ะฮะอ่ะฮะ
ไอ้พวกที่ทำไม่เป็นอ่ะพวกโง่โอเคป่ะใช่ป่ะมัน
ไม่เราก็
เฮ้ย
คือพวกโง่เว้ยไม่ทำไม่เป็นอะ
โอ้ย
เนี่ยจังหวะนี้มันแล้วกูขออนุญาตขึ้นไปตรวจกล้อง
เออแล้วก็เจออีกตัวหนึ่ง
แล้วนั่งเล่นคอมอยู่อะ
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งนั่งเล่นคอมอยู่เหรอเออฮาดีไว้อย่างนั้น
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
เฮ้ยกูว่าเรื่องจริงมีอีกตัวหนึ่ง
เออพูดงี้ไม่ตลกนะเต โอ้
ตัวหนึ่ง
<laughs>
แม่งเมื่อกี้กูเดินไปกูขึ้นกูนั่งอยู่แล้วเฮ้ยเสียงเฮี้ยอยู่ด้านหลังกู
เจ๋ง <laughs> แล้วพอ
แล้วจะได้อะไรจากบัตรกูนะ
มึงบอกว่า เออที่มึงพูดจริงมีอีกตัวหนึ่งปุ๊บไอ้สัตว์กูได้ยินเสียงเหมือนเสียงเดินอยู่ข้างหลังกูเว้ยกูเสียวแวบเลย เดี๋ยวลองรีบเข้าไปเตะบอลละ อย่านะเว้ยนั่นบอลกูเรียบร้อยโดนกู
กัน กัน
กูกองหน้ายอดเยี่ยมไอ้เนี่ย กู
อัดไปเลยเดี๋ยวกูกันโกฮะ
คริสเตียโนโรนัลโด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 
ไอ้เหี้ยช้างยุทธยาไปเตะบอลเหี้ย
เอ้ยมันจีบกันมันจีบกัน
เอ้ยช้างเตะบอล
จีบกันในโกกู
เฮ้ยออกไปออกไป ออกไป หยุดหยุดบอล
ไอ้โกมาช่วยแล้วโกมาช่วยแล้วโกมาช่วยแล้ว
หยุดเฮียโกแม่งหลุดมาแล้วเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วแมน
โอ้ยเชี่ย โอ้ย โอ้ยเชี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้แย่แล้วนี่คือเกิดทอร์นาโดใช่ไหม
บอลหลุด ไม่ใช่บอลหลุดไอ้เหี้ย บอลมันเข้าแดน
ครับตอนนี้ครับฟ้าฝนเล็กน้อย
โอ้ย เอ้ย
ฟ้าฝนเล็กน้อย เฮ้ยทำไมเปลี่ยนทิศทางบอลเรียบร้อยโดนกูจังหวะนี้เลี้ยงโอ้ยโดนหยุดไปครับจังหวะนี้โดนหยุดครับ tekxnine ทำการเลี้ยงเลียบบอลติดผนังมาอะไรข้างๆเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ลมแรง <laughs> ลมแรงดีนี่
ไปแล้ว
สภาพอากาศลมค่อนข้างแรงเรียบร้
เอ้ยโอ้ยเรียบร้อยโอ้โห
อย ลมค่อนข้างแรงนะครับแต่ไม่เป็นอุปสรรคกับนักกีฬา
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กองมันโกเราก
เฮ้ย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 
องมันโกเรา
โอ้ เรียบร้อย
ไอ้ กองไอ้สัตว์โกเดียวกันไอ้เหี้ย
ไปเลยเฟรมไคเซอร์เฮียโอ้เกมค่อนข้างดูเดือดครับ เกมค่อนข้างดูเดือดครับ ตอนนี้ครับเทคนายหลุดเดียวเลี้ยงบอลจากแดนศัตรูเข้าแดนตัวเองครับจังหวะนี้
เอ้ยไปแล้ว
เรียบร้อยครับ tekxnine ทำประตูไปแล้ว
ประตูตัวเองไอ้เหี้ย
tekxnine เลี้ยงบอลเข้าแดนศัตรูโอ้
เออไม่
tekxnine แย่งบอลมาได้ครับเลี้ยงจากแดนศัตรูเข้าแดนเราครับ tekxnine โดนโกสกัดไว้ครับโอ้โห
อาการเออสวยแล้ว
tekxnine เลี้ยงบอลครับจากแดนโอ้โหหมดเวลาไปก่อนนะครับถือว่าทอร์นาโดยังไม่ทำลาย
เสมอ
backboard แล้วก็ไม่ใช่ backboard ไม่ทำป้ายสกอร์แล้วก็โกนะครับก็ถือเป็นเรื่องที่ไม่ได้แย่
เสมอที่ 2-2 นะฮะ
ลมค่อนข้างแรงนิดหน่อยครับ โอ้ยรับชมชาติหน้าครับเนี่ยทำไมโคมไฟนั้นมันถึง ตรงเตงได้วะ ไม่เข้าใจเลยวะคือแบบนี้สมจริงอ่ะเหมือนในชีวิตจริงเลยใช่ปะ
เออถ้าไม่นับเรื่องunnatural disaster มันก็สมจริงอะ
สมจริงเหรอวะเตะบอลกับทอร์นาโดเนี่ยไอ้เหี้ย
ลมมันแค่แรง
ถ้าไม่นับเรื่อง unnatural
เนี่ยกูนึกถึงมีมเดินตัด
เอ้ย ที่เดิมมาตา
หญ้าเลยไอ้เหี้ยแล้วข้างหลังเป็นทอร์นาโดอะ
ที่เดิมมา
ต้ามาเดี๋ยวกูเป็นฝ่าย reception เอาเฮียไม่มีเก้าอี้นั่งอีกโอ้ยโต๊ะค่อนข้างใหญ่อะ ไอช้างมานั่งดิ
กู
ช้างมานั่งกูดีกว่ามา
อยู่ที่เดิมนะ มึงไปไหนกันน่ะ
กูกำลังมาหาอะไรทำข้างในนี้
แค่กูจะเดินขึ้นมันมีป้ายเตือนว่าแม่งอันตรายเหี้ยกูไม่ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวนี่มันอะไรนะโอ้โห มึงแน่ใจนี่ factory โรงงานมนุษย์ปะเนี่ย
หมูกระทะ
เอ้ยโรงงานช้างไอ้เหี้ย
โอ้โห
แอนตี้ฮีโร่
anti-hero โอ้กูว่าอยู่ข้างบนไม่น่าลุ่ง
เฮ้ยนี่มันไอ้นี่ว่า
เอากูโดนรถเหยียบตายเหี้ย
<laughs> ไอ้เฮียนี่มันไอ้นี่แม้เนี่ยผลิตบอลนี้อ่ะ
โปเกบอลเหรอ
ไม่ผลิตบอลนะดูดิ
ไอ้ยช้างวิ่งตามรถไอ้เหี้ย
ช้างหิวอ้อยเหี้ย
ใช่อยู่อ้อย
ขโมยรถขนอ้อย
ไป ไป
ช้างขโมยรถขนอ้อยเหี้ย
โอ้ยกูไปไม่ได้
เอ้ยกูเข้าอ้อยมาแล้วกูเข้ามาแล้ว
ช้างเข้ามาช้างเข้ามา
ไอ้แมนขนส่งกูด้วยแมนขนส่งกูไปด้วย
เอามาเร็วมาเร็วโอ้ยบอลหลุดบอลแม่งล่วงอัดขึ้นมา
มึง ขึ้นอยู่ เอ้ามึงคันนี้เหรอ
ไปไหน
มา
ขึ้นมาไป
แมนไปเลยขับใส่ anti-hero เลยแมน
ไหน
นั่นน่ะสกายวอล์กอ่ะ <laughs> พุ่งเข้าไปแล้ว
ที่ไม่เป็นฮีโร่แล้วเก่ง
โอ้ยเอ้าใครตายอ้อ
โอ้ยแอนตี้ฮีโร่
กูโดนมันจับเว้ยมันพากู มันพากูมา โอ้ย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 โอ้ตาย
ก็ว่าอยู่กูติดอะไรอ่ะกูก็
เก็บ
เฮ้ยไอ้เหี้ยปิยพัฒน์
แบบขับอยู่เอ๊ะกูขับอยู่เอ๊ะทำไมรถกูไม่ไปวะกูซูมออกมากูเห็น anti-hero มันยืนอยู่
เอ้าแล้วกูตายวินาทีสุดท้ายไอ้เหี้ย
anti-hero มันยืนเท้าเอวอยู่ไอ้เหี้ย
แมนแล้วกูโดนคว้า
มึงไงมึงโดน
กูโดนพาทัวร์แมปไอ้เหี้ยแมนกู
grab อัด โดน grab
เจ้าของบ้านเขาใส่เกียร์ค้างไว้
ไปเล่น <laughs> กูไปเล่นสนุกแล้วมาเล่นสนุกเลยเหี้ยเริ่มปุ๊บเรียบร้อยกูเปิดบอลละ
เขา พุ่มเลย
เอา
มา
ไอ้เหี้ยมีคนนั่งเล่นคอมด้วยโคตรเท่อะ
โอ้ย เหี้ยช้างกูเปิดบอลแล้วไอ้เหี้ยช้างกูเปิดบอลแล้วเรียบร้อยกูเอาเข้ามุมไปแล้วอันหนึ่งกูเอาเข้ามุมไปแล้วสองอัน
กินไม่ มึงไม่ได้เข้ามุมไอ้เหี้ยมึงล่วงเลยสัตว์ มึงเห็นไหม มึงเล่นยังไงจะล่วงเนี่ยช้างอุ้ย
โอ้ย โอ้ย
อะไรมันหลังกู
อะไร
อะไรมันหลังกู
แม่มึงดูในห้องสมุดเปิดเลยดูหนังสือด้วยโอ้ย เหี้ยเฉียดหูไปนิดเดียว
ใกล้กล้วยเข้ามานี่เลยใกล้กล้วยเดี๋ยวมึงตาย
ว่าบ้านเรามันก็ค่อนข้างแหว่งอะนะ เพิ่งรู้นะสนุกเป็นกีฬาเปิดต้ามึงอยู่
อ๋อ มึงเนี่ยกับการที่มึงเล่นสนุกเสร็จแล้วมึงอยากอ่านหนังสือมึงเลย
กูจะถามว่าต้าอยู่ไหนเนี่ยกูเพิ่งนึกได้มึงโดนเกียร์ว่างลง โดนเกียร์กัน
ไม่ใส่เกียร์ค้างไว้โคตรเหี้ยเลย
ค้าง เฮ้ยแมนเรียบร้อยกลัวเข้ามุมแล้วไอ้กลัวเข้ามุมแล้วนี่กลัวเข้ามุมโอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวกูรวมร่างกับช้างก่อน ช้างอยู่นิ่งๆช้าง
แมนกูว่ามันก็กลางแจ้งไปวะ
รู้สึก เพดานมันโล่งๆขึ้นมาวะ
แมนกูเข้ามุมไปได้สองอันโอ้ย
เอ้ยเนี่ยช้างรวมร่างกับออก้าแล้วก็เป็นชอก้า
ชอก้า
เอ้ยนี่ต่อ
มีมนุษย์เข้ามาไอ้อะเป็นมโนก้ามาชอก้าโอ้
เชิด
ตอนนี้ก็เลยต่อท่าแล้ว ภาพ
ตอนนี้ก็เหลือแค่ชอก้า
เลยแค่เช้า
กูโดนอีกแล้ว
เหลือแค่ช้าง
ชอบกายเหี้ย
ทำไม
ตายเรียง
กูยืน
ช้าง
กับพวกมึงทำไมกูตายคนเดียวไอ้เหี้ย
ไม่ตายเรียงตัว
ตอนแรกก็ไม่ชอก้ากลายเป็นชอก้าเลยก็เหลือแค่ช้าง
ไอ้เหี้ยกูยืนบนสุดแล้วกูโดนกลางหัวอีกแล้ว โอ้โห กูว่าดวงกูดีกับอะไรแบบนี้วะ